เป็นชัยให้นะตาท้าย
ไอตัวหัวฟู
What
อุ้ย
ลินเหรอ
เออลิน
ริน
ลินอยู่ตรงกลาง
เอาวะ
เขามีวิธีเรียก killer ที่แบบว่าไม่เหมือนคนอื่นนะ
เฟดไปแล้ว มัน มันไปทาง ทางออกอะ
อ๋อ
กี้มันเฟดไปทางสองคนอะ
ผมสยายสลวยสวยเก๋
เครื่องนี้ปั่นได้คนเดียวในห้องน้ำแย่มาก
เมื่อกี้มันไปทางนู้นน่ะ
โอเค
งั้นเราก็ไปทางนี้
อ่า ทางนี้ก็ทางออกปะวะ เหมือนกัน
ครับ
เฮ้ยทางออกเรียงกันนะ
ผมวิ่งละ ผมวิ่งละ
อ่าเดี๋ยวลงไป
ครับ
ครับผม
ครับผม
ไม่กล้า
ครับผมสวีเดนกี่โมงเนี่ย
ครับครับ
บ่ายสาม
เอ๊ะ ตรงนั้นมีเครื่อง มีคนวิ่งมาด้วย
ทุ่มอุ้ย
อ่าหนึ่งทุ่มแล้ว
ปั่นทิ้งไว้แล้วบอกมีคนเฟดมาผมก็เลยเดินหนี
ปั่นได้สองคนว่ะ เธอปั่นไหม อ่ะ
เรา
พี่เชอร์มาแบบ
ไม่ปั่นหรอก
ยืนยืนเอาปั๊บพี่เชอร์ไป
เขาแอบไปแล้วนะ
อุ๊ย เครื่องตรงกลางก็น่า
น้องหัวฟูเขาไปไหนแล้ววะน้องหัวฟูอ่ะ
มันจะไม่บิงมาแล้วก็มาตีผมใช่ไหม
เขาเขาโดนตันและโดนบอดไปแล้วก็มึนไปเลยหายไปเลย
เขาหนีไปเลยเหรอ
จริงเหรอ เขาโดนบอดด้วยเหรอ
ขับบอดแบบต่อเนื่องประมาณสามวาบ
อือหือ
โหเมกกี้โหดจังวะ
เขางอนหรือเปล่า อุ้ยเห็นแล้ว
ถ้าอย่างนั้น
ไกลๆอ่ะอยู่นู่นเลยอ่ะฝั่งนู้นเลยอ่ะ
เขาใส่หน้ากากมาด้วยนะ
อากาศที่เป็น อ่า ไอ้นั่นน่ะเหรอ
Yes หน้ากากห้าปีหรือหกปีนะอันล่าสุดเนี่ย
เฟสติวัล หกปี หกปี
อืม
อ่ะ ไม่ปั่นในนี้ต่อ
ยังไม่ถึงเลยวะ
อยาก อยากบอดเขาจังเลย เอาไฟฉายกีฬาถ่านฮาโลเจนมาพลังแรงมาเลย
จัดไปเลย
หลอดไฟพลังแรงเลยอ่ะ
จัดไปให้ไหม้เลย
เออ
ปั่นแตกเรียกมาเลยดิ
เออ
เวฟอยู่ตรงนี้ว่ะ เกรงใจเวฟ
<laughs> กูไปละ
เวฟไปซ่อน
มาว่ะ
<laughs>
มา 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 มา
เอ้ยมันไปทางเวฟ
เฮ้ยดักด้วยดักด้วยโอ้
อ้าว
ปั่นต่อ
โหธรรมดาที่ไหนฆาตกร
เครื่องนี้จะเสร็จ
ปั่นต่อละกัน
เอ๊ะอีกเครื่องที่ปั่นได้คนเดียวนั่น
ผ่าน ดี
มีใครปั่นต่อปะวะ
ยัง
No
ยังไม่มี
หาโทเทมให้หน่อยพี่เชอร์
โอเค
เนี่ยดูใน
ห้องน้ำสกปรกมากเลยเนี่ย
เอาขอโทษ
ไม่มี ไม่มี
ผมไม่มีสล็อกเลยอ่ะ
ห้องน้ำ ที่นี่เขาไม่มีพานโรงนะ ห้องน้ำเลยสกปรก
ผมล้มนะ <laughs> มันไม่มีอะไรเล่นหรอกเขายืนดัก
ไม่มี ไม่มี
เครื่องเก่าที่เราเคยปั่นกันน่ะน้องเวฟ จะเสร็จละ
นี่แม็กกี้ แม็กกี้วิ่งมาสุดขอบแมปทางซ้าย ข้างหลังอะ ตรงมาตรงมา ตรงมาสุดแล้วเลี้ยวขวา
เสร็จเสร็จเสร็จ
ตรงข้างหน้าเขาไปเครื่องที่ติดนะข้างหน้าผมมีโทเทมนะไม่ใช่โท
สุดแล้วก็ขวา
โอเค
เทมไฟ มีไม้ด้วย
ไปไหนแล้วน้องหัวฟู
วิ่งไปทางเครื่องติดอะวิ่งกลับมาแล้ว อยู่ตรงกลางนะ
ใครช่วยช่วยเลยนะผมไม่ช่วย
ได้เลย มาแล้วทุกคนกำลังมาช่วยพี่
เราอยู่ตรงบนช่วยไม่ได้บอกนะดี
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
วิ่งมาในบุญได้
เออ วิ่ง
เชื้อ
อืม
ติดเพื่อนอีกแล้ว
เชิญเฉย
กลับมา
เรากำลังบูสต์ถ้าบุญบุญเป็นสองปั่นอยู่สามทางออกอยู่สามลงมาเลยคนเจ็บ
เออเครื่องมันต่อเลยใช่ไหม
คนเจ็บวิ่งกระโดดหน้าต่างอย่างแรง
เออ
เรามีกระโดดเงียบอยู่แล้ว กระโดดหล่อๆมาหิว
บอดไปนะเพื่อน
อ๋อ
บอดไปนะหน
เสรู็จ
เออไม่แล้ว
ไปเครื่องไหนอีกดี
หน้าไหม้แล้วนะหนู เฟดเฟด
มิกกี้ย่อทำไมอ่ะ
เอ๊ะ ได้ยินอ่าได้ยินเสียงคนเจ็บ
นี่
อุ๊ย
อ้าวเอ้ยหลงไปเลยว่ะ
เออ
อะไรอ่ะบอดทีเดียวเองอ่ะ
เฮ้ยปล่อยแล้วทำไมเลือดมันลดอะเมื่อกี้
เขาเกลียดคนบอดนะ
นี่ไงคนละตู้เลยเนี่ย
อุ๊ย
<laughs> นี่ก็โดนทั้งตู้อะแหละผม
เกลียดไง
กูชอบ
ว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ
แบบลองกระโดดแล้วดูว่าเขาจะเลือกตู้ไหน
เออเราก็สลับกัน
วัดอโยนเกมว่ะ
เฮ้ยกัน
ว้า
เขาต้องหัวเราะอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
มีคนมีคนบูลลี่ฆาตกร
ไอ้เหี้ย ฆาตกรต้องสักปักแล้วอะเอาจริง
มีคนบูลลี่ฆาตกรดูซ่อมมันโกรธมันโกรธมากมันโกรธมากมันพยายามตีอยู่กูเห็นอยู่มันโกรธมันโกรธแบบตีไม่พักเลยเออมีคนไปเทรดแล้วหนึ่งดียังไง
เฮ้ยดีนะเนี่ยที่อัดด้วยอ่ะ ดีไว้เนี่ยที่อัดไว้ด้วยอ่ะ
ปั่นกลาง
อัดปุ๊บได้คอนเทนต์เลย
ไม่เน้นรอดนะเน้นคอนเทนต์อย่างเดียวเท่านั้น
อีกปะ
อืมอืม
ต้องมาเห็นต้องมาเห็นเดี๋ยวส่งคลิปไปดูมันฮามาก
ผมยืนอยู่ข้างข้างข้างหลังฆาตกรมันตี
เออ
เดี๋ยวต้องตัดต้องตัดต้องตัดคลิปช่วงนี้
ปุกปักปุกปักปุกปัก
เวฟวิ่งซ้ายเข้ากลางมาซ้ายซ้าย
เออกำลังฮิวอยู่เลยเพื่อนบิน
ผมมาซ้ายแล้วนะนี่ผมมาถูกหรือเปล่า
ตรงกลางเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปไหนยศยศ
โอเคเห็นละเห็นละเห็นละ
ทำไมมักกี้ล้มแทนอ่ะ
เราฮิวเออแป๊ะแป๊ะใส่อีก
ต่อต่อต่อคิวต่อคิวรอบหน้า ผมว่านะพี่
ทีนี้ทีนี้เขากลัวนะเขาไม่กล้ากระทืบไม้แล้วนะ
พี่ดีมพี่ดีมล้มปุ๊บเขาเอาแน่เขาเอาแน่ อย่าล้มนะพี่อย่าล้มนะ
<chuckles>
เอ
พี่ดี
ให้ให้ติดเครื่องเลยไหม
อ
<chuckles>
ติดเครื่องไหม
อ่าได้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 
อีนี่ อีนี่
ติด
อีนี่มึงต้องโดนอีนี่มึงต้องโดน
โอเค
อีนี่มึงต้อง
โดนความคับ
ไอ้นี่
โดน
แค้นไปนะ
โนวันนะโนวันนะ
อ้า
เออ
ไม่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 
ไม่ใจหมดไม่ใจหมด
คนคนอื่นไม่โนวันเวฟโดนคับแค้นมาดึงที
เกมนี้ดีมันเอา
พี่ผมกำลังไป
ประตูนี้นะ
แค่นี้ดี
อีกอันนึงใกล้เดี๋ยวให้ใครไปเปิด
อ้าว ไม่ไม่มีใครมาเด้อ
เฮ้ยห้องวีนะเนี่ย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดพี่เชอร์ใกล้กว่า
มันเจอพี่ดี
เราใกล้กว่าเหรอ
อ๋อ
เราวิ่งไปทางออกอยู่
เราเปิดประตูอยู่
อ่าอย่างนั้นวิ่งมาตรงเลยน่าจะโอเคได้
เฮ้ยล้ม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 
ฆาตกรล้มเหรอ
เฮ้ยเอาว่ะ
เหรอ
เอาว่ะไฟฉายหมด
โอ้เฟสสองเฟสสอง
โอ้ไม่ทันพี่
ไม่เมื่อกี้
ไม่ทันเฟสหนึ่งนะพี่พี่ฮิวไปนะดูผมหาโทเทม
เปิดประตูยังเปิดประตูยัง
อ่าได้ได้ได้
เก้าเก้าประตูดิมเก้าเก้า
ไปเปิดประตูอยู่ข้างหน้า
เรารออยู่
ประตูทางซ้ายเนี่ยเหรอ
โอ้
ใช่
ไม่เวฟมันไม่ใช่เอ้า
ยไป
ไม่มันไม่มันไม่ใช่โทเทมมัน
ฮะ
มันไม่ใช่โนวันมัน
อ้าวเหรอ
มันมันคือความคับแค้นคือเวฟโดน
เป็นความคับแค้น
auto เลย
เออไปไปเปิด
เออ
โอเค
ประตูเลยเดี๋ยวจะไปฮิวละ
เขาเฝ้าอ่ะ
อ้าวผมโดนคนเดียวเหรอ
ใช
ลงไม้ลงไม้ลงไม้อุ้ยมันดักมันดักเชอระวัง
่
แล้วเขามาคับแค้นอะไรผมอะเขาไม่ผมว่าน่าเขาน่าจะคับแค้นคนนู้นมากกว่า
เอ้ย <laughs> มันเป็น perk ไงมันเป็น
ไม่คับแค้นผมหรอก
perk คับแค้นเป้าหมายเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฝ้าปะ
เป้ามันเกลียดเรามากมันคนนี้ฉันจะเอา
บอกจะเอา
ฉันจะเอาคน
คนนี้
บอกอยู่ว่า
นี้
ฉันจะ
มันไม่ได้คับแค้นผมมันคับแค้นพี่ดีมเออผมก็ไปเทรดไม่ได้เลยดิ
ฉันต้องการคนนี้ ประตูนั้นได้ยังอ่ะประตูซ้ายเราอ่ะ
ครึ่งรอบเลยว่ะ
เออเวฟเตะไม่ได้เวฟโดนทีเดียว
ได้
เลยเอ้ยโอ้โหเชอสุด
เออ
เอา
ยอดว่ะ
ว่ะ
อยู่ตรงอยู่ตรงผมอะเขาเดินไปแล้วนะ
เธอครบหน่อยเชอครบเธอครบเธอครบ
ไหนไหนออกมาเลยออกมาเลยดีดิมวิ่งมาทางประตูเลย
ไปทางไหนวะน่ะ
นี่นี่ไปทางนี้แล้วไปทางประตูแล้วไปทางประตูแล้ว
มาสิ ประตูเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เอาเลี้ยวซ้ายเท่ากับกระโดดไปเลย
ตรงไปตรงตรงมาตรงมา
ก็
แล้วกัน
ตรงมา
กระโดดเอา
ไปโทเทมก็ได้
เออประตู
sprint
มา
นั้นเปิดแล้วเหรอ
มา
ผลักไม้ใส่เพื่อนด้วย
เออพับ
มา
เออ
ไม้ใส่เพื่อนไปด้วย
เออ
ไม่ได้พับไม้ใส่เพื่อน
ไป
เออ
เออ
โคบให้หน่อยโคบให้หน่อย
เออ
เปิดไปเลยเปิดไปเลย
เออโอ้ เอ้ยเราต้องแบบว่าเอาให้สุดว่ะ
เออ
เออ
เอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุด
แท็กแท็กแท็กอีก
เออ
ฮิวก่อนเอากดฮิวไม่ได้ <chuckles>
เอ
เอ
เอ้ยเอ้
อ
อ
ยออกได้ไหมนั่นอะ
เออเออโอ้
ออกได้ไหมเวฟ
เฮียแหวกมาตีดีม
เขาเกลียดคนนี้แล้ว
เอาเวฟ
เลย
อ่ะ
ไม่มา
ได้เกือบ
เขาเกลียดคนนี้
มา
ไม่ได้
สุดๆอ่ะ
<chuckles>
เกือบไม่ได้เมื่อกี้
เออเมื่อกี้ล้มผิดฝั่งนะ
ไอ้เหี้ยตัดคลิปยังไงวะลิมิอุ้ยลิมิจังเขาขอโทษนะ
อืม
ฮ่องกงว่ะขอโทษภาษาจีนว่าไงตุ้ยบูชีเหรอ
เออ
อืม
เฉียร์มั้งพี่
ตุ้ยบูชีตุ้ยบูชี
คิว ไอ นะ
เขาจะคิดว่าไปนี่เขาหรือเปล่าแบบ
ต้องคิว ไอ
อ๋อบูลลี่เขาเหรออ๋อ
โทษนะ
อืมทำไมดิม
อืมอาเวน
เออ
บูลลี่อ่ะ
จี จี well play อ่ะ sorry นะ
พี่ภาษาอังกฤษเดือ
จี จี well play
เขาออกไปแล้วหรือเปล่า?
เมื่อกี้คือฮามากอะ คือแบบ
อา
มีให้โหวตสนุกหรือเปล่าเอาไปห้าดาว